กองบริหารงานกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ภูมิใจเสนอ FAF MAN ตอน FAF MAN กับภารกิจพิชิตจน
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองกระโทหมู่บ้านเล็กๆที่ฉันอยู่มาตั้งแต่จำความได้ แต่ก่อนที่นี่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทุกคนช่วยกันทำนาทำไร่ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์บ้างก็ปลูกผักผลไม้พวกที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ทำประมงพื้นบ้านมีอะไรเราก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้มีความสุขกันดีตามอัตภาพแต่เมื่อไม่นานมานี้อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลพื้นดินก็แห้งแล้งแมลงศัตรูพืชก็เยอะเกิดโรคระบาดทั้งในพืชในสัตว์ส่งผลกระทบกันไปทั่วหน้าความลำบากยากเข็ญได้คืบคลานเข้ามาในหมู่บ้านของเรา
เฮ้ย ฉันมันไม่ไหวแล้วนะจ๊ะลุงบุญ นาข้าวแถวบ้านฉันมันไม่ออกรวงเลย ไม่รู้ว่าเพราะฉันขาดน้ำขาดปุ๋ย หรือพันธุ์ข้าวฉันมันไม่ดี ให้ฉันไปปลูกอะไรใหม่ๆนี่ก็ไม่รู้จะเอาเงินทุนมาจากที่ไหน
พอเข้าใจ
หนี้สินฉันตอนนี้ก็เยอะ ไม่มีใครเขาให้ฉันกู้เพิ่มแล้วล่ะจ๊ะ
เออข้าเข้าใจเอ็งดีไอ้เพิ่ม ตอนนี้ใครเขาก็บ่นแบบเองกันทั้งนั้น ฟ้าฝนมันผิดเพี้ยนไปหมดคิดว่าจะแล้งมันก็กลับท่วมไอ้ที่เตรียมตัวว่าจะท่วมก็ดันมาแล้งซะ
ชุ่ม แห้งสนิท
ค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถไถก็แพงซะขนาดนี้ไหนจะเรื่องเงินทุนที่เอ็งว่าอีก
ลุงบุญ ลุงบุญจ้า ผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกประชุมด่วนนะจ้า เห็นว่าไปประชุมที่อำเภอมา แล้วมีข่าวดีกลับมาบอกพวกเราด้วยนะจ๊ะ
จริงหรือไอ้จ้อย เวลาหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้มันยังจะมีเรื่องดีๆได้อีกหรือวะข้าอยากจะรู้จริงๆ
ณ ห้องประชุมกรรมการหมู่บ้าน <coughs> สวัสดีนะทุกคน นี่มากันครบหรือยังเนี่ย
ครบแล้วจ้
ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมร่วมกันในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องสำคัญที่อยากจะแจ้งให้พวกเราทราบกันสักหน่อย
มีอะไรนี่ แจกตังค์อีกมั้ง
ทุกคนคงจะรู้กันดีแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้
เอ้ย
หมู่บ้านของเรากำลังเจออะไรกันอยู่ ปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องปัญหาภัยแล้ง ไม่มีทั้งน้ำกินน้ำใช้บ่อบึงแหล่งน้ำก็ตื้นเขินเหมือนในรูปนี่แหละปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นเอาซะเลยน้ำซ้ำยังมีโรคระบาดเกิดขึ้นทั้งในพืชในสัตว์อีก
อืมพี่น้องเราก็พยายามกันเต็มที่แล้วนะพ่อผู้ใหญ่แต่ว่าทั้งดินทั้งน้ำพวกปัจจัยการผลิตต่างๆมันไม่ดีเอาซะเลย
จริงเลยจ้าผู้ใหญ่นาข้าวแถวบ้านฉันมันไม่ออกรวงเลย ปีนี้ผลผลิตมันก็แสนตกต่ำคุณภาพข้าวก็แย่ขายยังไงก็ไม่ได้ราคาเลยละจ้า
สำคัญที่สุดก็ตรงเงินทุนนี่แหละพ่อผู้ใหญ่เราไม่มีเงินทุนที่จะไปซื้อปัจจัยการผลิตพวกเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ดีๆหรือเราจะเอามาเป็นทุนในการพัฒนาผลผลิตของเราให้มันได้คุณภาพตามที่ภาครัฐเขาส่งเสริม
ใช่เลยจ้าลุงบุญ ทุกวันนี้พวกฉันนี่ก็ไปเป็นหนี้ธกสหนี้สหกรณ์กันเยอะแยะไปหมดแล้ว บางคนเพื่อนฉันนี่ได้แอบไปเป็นหนี้นอกระบบอีก นี่จะให้พวกฉันไปกู้ที่ไหนมาเพิ่มอีกล่ะจ๊ะ
หมู่บ้านเราเจอปัญหาภัยแล้งมาหลายปีติดต่อกันแล้วนะจ๊ะ น้ำไม่พอจะปลูกอะไรแล้วล่ะ แห้งสนิทไปเลยละจ้ะ
โอ้ยฉันทำยังไงดีฉันก็ลำบากฉันก็ลำบากลำบากฉันด้วย
ฉันก็ลำบากฉันก็ลำบากฉันก็ลำบาก เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งสิ้นหวังกันไปสิวะพวกเอ็งลืมแล้วเหรอวะว่าข้าชื่ออะไร
เออ เออ ผู้ใหญ่แสวงจ้ะ
เออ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 สิวะไอ้จ้อยข้าชื่อแสวงผู้ไม่เคยสิ้นหวังและไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆถ้าเจอทางตันข้าก็พยายามแสวงหาช่องทางใหม่ๆมาทุกครั้งทางไหนใครว่าดีข้าก็ดังด้นไปศึกษามาทั้งหมดแล้ววะไอ้ที่ทำไปนี่ก็เพื่อพวกเราทุกคนในหมู่บ้านของเรานี่แหละ
แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาด้านเกษตร เราต้องใช้ทั้งองค์ความรู้และเงินทุนไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ถ้าไอเรื่ององค์ความรู้ด้านเกษตรนี่ก็ว่าเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าใครไปนะเว้ยทำมาตั้งแต่หนุ่มๆเหมือนในรูปรู้เทคนิคดัดแปลงปรับตัวมาไม่รู้เท่าไหร่แต่ตอนนี้ปัญหาหลักๆเลยมันอยู่ที่เงินทุนนี่นะสิที่จะเอามาใช้เป็นทุนต่อยอดกิจกรรมของพวกเรา
ผู้ใหญ่แสวงจะใจดีเอาเงินมาให้พวกเราใช้เหรอจ๊ะ
เฮ้ยมันมันไม่ใช่เงินข้าหรอกวะไอ้จ้อยแต่ข้าไปประชุมที่ตัวอำเภอมาเขาบอกว่ามีกองทุนอะไรสักอย่างนี่แหละวะที่เข้ามาเติมเต็มช่วยเหลือในสิ่งที่พวกเราคุยคุยกันอยู่
แย่จังเลยสิ้นหวังแล้วจะทำยังไงกันดีพวกเรา
ทำยังไงล่ะ ลุงจะทำยังไงดี ฉันแย่แล้วสิ้นหวังไปแล้วเหรอเนี่ย
ฉันจะทำยังไงล่ะพวกเรา ทำยังไงดีพวกเราแย่แล้ว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พวกเราทุกคนอย่าเพิ่งสิ้นหวังกันไปนะ
เฮ้ยนี่เอ็งเป็นใครเนี่ย
ฉันคือ FAF MAN เพื่อนยามยากของทุกคนยังไงล่ะ
แฟบแมน
FAF MAN
แฟบแฟบแมน
ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกกับทุกคนว่าเรามีกองทุนดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะใช้เป็นทุนหมุนเวียนเพื่อให้พี่น้องมีเงินทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะจ๊ะ
อืมมันมีอย่างนี้ด้วยหรอวะ เอ็งไม่ได้ล้อข้าเล่นใช่ไหม
ว่าแต่พวกฉันต้องทำยังไงกันบ้างล่ะจ๊ะ ขั้นตอนต่างๆ มันยากมากไหมล่ะจ๊ะพ่อ FAF MAN
ฮิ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 ง่ายมากเลยจ้ะ ถ้าอยากรู้นะ ทุกคนต้องกินยาเม็ดแคปซูลแมนก่อน แล้วฉันจะพาไปดูให้เห็นภาพกันเลย เอาพร้อมกันหรือยังทุกคน แคปซูลแมนเริ่มบินแล้วนะ ฉันอยากจะบอกว่าแค่พวกเรารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน เป็นกลุ่มเกษตรกร หรือจะพัฒนาเป็นสหกรณ์แค่นี้ก็สามารถเขียนโครงการมาขอรับเงินทุนได้แล้วล่ะจ้า
ฟังดูมันง่ายจังเลยนะจ๊ะพี่ FAF MAN แล้วถ้าพวกฉันงงๆขึ้นมาไม่เข้าใจ ใครพอจะแนะนำพวกฉันได้บ้างไหมจ๊ะ
สินะ
ไม่ยากเลยจ้ะทุกคน พวกเรามีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยแนะนำขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะ
ลงจะลง
นี่ยังงงๆกันอยู่ละสิ งั้นเราลงไปดูของจริงข้างล่างกันเลย
จะได้
ถึงแล้วจ้า
ว้าว ว้าว นี่มันที่ไหนกัน
พวกเราสามารถติดต่อได้โดยตรงได้ที่กองบริหารงานกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถ้าในพื้นที่พวกเราก็สามารถสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดได้ทุกจังหวัดเลยนะจ๊ะ
ว้าวสุดยอด
สุดยอดเลยจ้า
เออเดี๋ยวนะ แล้วไอ้กองทุนที่ว่าเนี่ยเมื่อเราไปกู้มันแล้วมันต้องเสียดอกเบี้ยอะไรแพงมากไหมล่ะ
ถูกเหมือนได้ฟรีเลยนะจ๊ะ ถ้าเราไปกู้เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตก็แค่ร้อยละหนึ่ง ถ้าเอาไปลงทุนด้านการเกษตร ก็ไม่เกินร้อยละสองต่อปีจ้ะ
จริงหรือวะเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้พวกเสี่ยเพ้งที่ชอบปล่อยกู้ให้เราในหมู่บ้านก็น่าจะตกงานกันละทีนี้
จริงด้วยลุงบุญ พวกนายทุนหน้าเลือดที่มาปล่อยกู้ดอกสูงๆในหมู่บ้านเรามันเยอะจริง ๆ เลยนะจ๊ะ
เอ็งอย่าพูดไปเลยไอ้จ้อย เรื่องเงินทุนนะมันเป็นเรื่องจำเป็น ที่ผ่านมาฉันเองและเพื่อนฉันก็กู้มาจากพวกนี้ทั้งนั้นแหละ
ลูกค้ารายใหญ่
เอาล่ะทุกคน ทุกคนเข้าใจกันดีแล้วนะ ดูสิ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขารอต้อนรับพวกเราอยู่เลยแค่พวกเราตั้งใจ รวมกลุ่มกันอย่างจริงจัง แค่นี้พี่น้องก็จะมีเงินไปใช้สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้กันแล้วล่ะจ้า
สุดยอดไปเลยดีมากดีมากสุดยอดดีใจดีใจ
เอาล่ะ แค่นี้ก่อนนะ ฉันต้องไปบอกพี่น้องกลุ่มอื่นต่อแล้วล่ะ มีคนสนใจรอฟังกันอยู่เพียบเลย แล้วพบกันนะทุกคน
โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะลุงบุญ ฉันรู้สึกมีความหวังขึ้นมาแล้ว
อืม ดีจริง ๆ เลยละพ่อเพิ่มงั้นเรารีบกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนในหมู่บ้านเราฟังกันดีไหม
แล้วก็รวมกลุ่มกันเขียนโครงการดีๆมาเสนอที่กองทุนกันนะจ๊ะลุงบุญ
นี่ฉันรู้สึกดีใจ แทนพี่น้องชาวน้องกระโทกจริงๆเลยลุงบุญ
<coughs> ที่พวกเอ็งพูดพูดกันมานี่ข้าว่ามันก็ดีอยู่ ว่าแต่พวกเรานี่เออทุกคนนี่จะจะกลับกันยังไงล่ะเนี่ย ตอนนี้พอ FAF MAN ก็พาเรามาสักไกลเลย
เอา จะไปทางไหนล่ะเนี่ย
ยังไม่จบนะทุกคน ถ้าทุกคนสนใจก็อย่ามัวลังเลกันอยู่นะ รีบติดต่อพวกเราได้เลย ทั้งสามช่องทางดังนี้นะจ๊ะ ไปละ